นี่ไหนอัญญาลูกปลาหนูอะ โอ้ยระวัง
อัญญาอัญญา
ไฟ
ไปพาอัญญานั่งหน่อยอัญญาเขาอยากนั่งแล้วเปล่า
ไอ้นั่นหนึ่ง มันจะหลงอะไรจะไม่ติดนะ เดี๋ยวสิน้องเขาระบายอยู่ไอ้น้องเขาจะโชว์พ่อว่าเขาระบาย หน้าไหนอะ หน้านี้ อันนี้ถูกแล้วอันนั้นยังไม่ได้ระบายเลยไม่มี
ขอเดียวที่มันเป็นสีขาวตรงนั้นนะพี่
เปล่า
น้องระบายไหม เอาสี โอ๊ย สิวขึ้น เอาอยากเอาสีขาวด้วยพี่แบ่งให้น้องด้วยได้ไหม ครึ่งนึง พี่แบ่งให้ระบายครึ่งนึง เอาทำไมล่ะ
อย่าเป็นเนื้อคู่กันนะขอร้อง
คุณแพรรี่บอกสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับทุกคน
ไปยี่
ระวังระวัง
เราอะ ไปทุกที่
แพรยี่ไม่นอนเหรอเกาหลี บอกแพรยี่ว่าให้กลับมาสีงานที่6
มีคนบอกว่าทำกันบ้านเหรอเปล่านะอันนี้ พิธีทำอะไรอยู่ลูก พิธีทำอะไรอยู่ครับ ระบายสีอะไร ระบายสีขาวเหรอ
ไม่ใช่ขา
ระบายสีอะไรครับ ขาเหรอ ขาอะไรครับ เอา
เอาอะไรนะ
มันนุ่มมาก นุ่มมากค่ะพี่ฟ้า
อายาเดี๋ยวก็ตกเจ็บหรอก
คนยังเข้ามาไม่เยอะเลยอ่ะ ว่าจะแจ้งข่าวอะไรหน่อย ดูน้องพี
มีเรื่องเสื้อนะมีเรื่องเสื้อจะบอกนะ มีเพื่อนชวนเพื่อนเลยนะคะ
ใครแชร์เราแชร์
เราจะขายเสื้อแล้วนะคะ
เราจะแจ้งวันขายเสื้อแล้ว เสื้ออะไรต้องเอามาแขวนให้เขาดู
ใช่ของพี่นุ้ยกับพี่ฟ้านะ
เออ โอ้ยโอ้ยระวังระวัง
โหคนสวยลูก
อยู่กับ
มามี พี่ชีทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอวาว่าอะไรอยู่คะ
พี่ชีระบายสีตรงนั้น มามีไปแล้ว ไปแล้ว
เอามันพี่ฟ้อง ทำไม
พี่ชีระบายสีตรงนี้
อืม